สวัสดีทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Spoil Series Winning Time นะครับ เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 7 กันแล้ว ตอนนี้มีชื่อว่า Invisible Man เรียกได้ว่ามาไกลแล้วนะครับ ก็จะจบซีซั่นแล้ว ผมบอกเลยว่าใครที่ฟังสปอยหรือดู EP ที่แล้วเนี่ยแล้วหลับ EP นี้นี่คนละเรื่องเลยนะครับ อันที่แล้วเหมือนเป็นขึ้นองค์ใหม่ของซีซั่นซะมากกว่า ผมเลยมองว่ามันจะช้าลงหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ EP นี้บอกได้เลยว่าตื่นเต้นสุดๆ ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะสปอยทุกคนใน 5 4 3 2 1 ผ่านมาได้ 6 สัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่แจ็คแมคคินี่เนี่ยประสบอุบัติเหตุที่ทำให้พอลเวสเฮดต้องขึ้นมารับหน้าที่เฮดโค้ชรักษาการแทน ซึ่งฟอร์มโดยรวมตอนนี้ก็เริ่มไม่เหมือนช่วงเปิดฤดูกาลแล้วครับ ทุกอย่างดู bad vibe ไปหมด แม้ว่าทีมจะยังอยู่อันดับที่ 1 ของสายครับ แต่เวสเฮดเนี่ยเริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาให้เห็นกันแล้ว ด้วยความที่เขาเป็นคนไม่สู้คนยอมคนตลอด และไม่กล้าสั่งลูกทีมของตัวเอง ซึ่งดูอ่อนแอเอามากๆ ช่วงเวลาอันยากลำบากแบบนี้ ทีมต้องการผู้นำที่เข้มแข็งที่จะคอยแบกทีมไว้ เจอรี่เวสเนี่ยก็พูดในการประชุมทีมบริหารครับว่าถึงเวลาต้องหาโค้ชคนใหม่แล้ว และเขามีคนหนึ่งที่เขามั่นใจว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนี้สุดๆ คนคนนั้นก็คือเอลจินเบเลอร์อดีตผู้ร่วมทีมของเขา และเป็นตำนานของทีม lakers เจอรี่เวสบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้เลย แต่ดรบัสเนี่ยยังไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้น เขาคัดค้านไอเดียนี้แบบสุดๆครับ แต่ที่ประชุมก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าพอเวสเฮดคุมทีมจนจบฤดูกาลทีมคงไม่ไปถึงแชมป์แน่นอน ส่วนสภาพของแจ็คแมคเคนนี่เนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผูกเชือกรองเท้าเองยังไม่ได้เลย พอดรบัสไปเยี่ยมแกก็เล่าให้โค้ชฟังว่าตอนนี้ทีมไปถึงไหนแล้ว สถิติเป็นยังไง สภาพทีมตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าโดนเอาโค้ชแทบทุกเกม ซึ่งดรบัสก็บอกกับแมคเคนนี่นะครับว่าถ้าฟอร์มของทีมยังไม่ดีขึ้นเนี่ยใน road trip 3 เกม ที่จะต้องไปลุยฝั่งตะวันออกเล่นนอกบ้านเนี่ยคงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะ พอคุยกันเสร็จดรบัสกลับไปแมคคินนี่ก็รีบโทรหาพอลเวสเฮดทันทีครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยต้องรีบเร่งฟอร์มด้วยนะ ไม่อย่างนั้นพวกเราตกงานทั้งคู่นะเว้ย แต่ก็ไม่ได้บอกพอลเวสเฮดครับว่าทีมบริหารให้ deadline ไว้เมื่อไหร่ เวสเฮดได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งกระวนกระวายเข้าไปใหญ่ เขาเลยต้องรีบหาคนเข้ามาช่วยครับ เขาเลยไปคุยกับแพทไรลี่ที่ตอนนี้เริ่มสนิทกันแล้ว จาก EP ก่อนๆที่ก็เคยมีคุยกันเรื่องแผนของทีม ให้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชของเขา ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยแพทไรลี่เขามีงานอยู่ครับเขาเป็นผู้ช่วยโฆษกของชิคเคิร์นซึ่งตอนนี้ก็ happy กับงานและค่าตอบแทนที่ได้อยู่แล้ว เขาไม่อยากเสี่ยงตกงานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากทำงานเป็นโค้ชมานานแล้วครับ เขาจึงตัดสินใจตกลงกับข้อเสนอของเวสเฮดและเวสเฮดสัญญาว่าถ้าแจ็คแมคคินนี่กลับมาแพทไรลี่ก็ยังจะได้อยู่ในทีมงานสตาฟโค้ชแน่นอน นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางอาชีพการเป็นโค้ชระดับ Hall of Fame ของแพทไรลี่เลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาครับที่ทีมจะต้องขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไป road trip road trip ครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามี story เยอะมากนะครับ โดยจะไปเยือนอินเดียนาก่อน จากนั้นไปดีทรอยต์และจบทริปด้วยการไปเยือนบอสตัน นักข่าวก็มาเตรียมเสี้ยมเลยครับ ถามคำถามจี้ให้แมจิกจอห์นสันเนี่ยตอบประเด็นของการที่จะต้องไปแข่งกับแลร์รี่เบิร์ดเหมือนจะให้เกิดดราม่าให้ได้ ซึ่งตอนแรกแมจิกก็เหมือนจะน็อตหลุดครับ เริ่มหัวร้อนกำลังจะพูดอะไรโง่ๆออกมา แต่คารีมก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เขาบอกว่าให้เลิกถามได้แล้ว และแมจิกต้องรีบไปขึ้นเครื่องบิน ตอนนั้นเนี่ยอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมแจกแต้มของลีกเลยก็ว่าได้ ถ้าเปรียบกับทีมปัจจุบันก็อารมณ์แบบออร์แลนโดแมจิกอะครับ แต่ lakers ก็ยังมีหน้าไปแพ้ได้ เพราะตอนนี้ไม่ค่อยมีความมั่นคงภายในทีม ผู้เล่นโค้ชและเจ้าของมัวแต่ไปโฟกัสกับเรื่องภายนอกสนาม น่าอับอายขายขี้หน้าสุดๆ สเปนเซอร์เฮวูดที่ไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามจากพอลเวสเฮดก็เริ่มหัวร้อนครับ คิดง่ายๆครับคือโดนแลนซ์เบอร์เกอร์ตัดหน้าลงสนามแลนซ์เบอร์เกอร์เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยก็คือประมาณธนาซิสอันเตโตคุมโปครับ หลังเกมนะครับสเปนเซอร์เฮวูดเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แบบด่าโค้ชตรงๆให้สื่อฟังเลย เหมือนเขาพยายามจะพูดดังๆให้พอลเวสเฮดได้ยินด้วยซ้ำซึ่งเวสเฮดก็ได้ยินครับแต่ทำเป็นปล่อยๆไปแพทไลลี่ก็เลยแนะนำให้เวสเฮดเนี่ยไปคุยกับสเปนเซอร์เฮวูดอย่าปฏิบัติกับผู้เล่น NBA เหมือนกับที่เขาทำกับผู้เล่นมหาวิทยาลัยแต่เวสเฮดก็ยังไม่ยอมทำตามอยู่ดี ต่อมาคือต้องไปเยือนดีทรอยต์ครับบ้านเกิดของแมจิกก็ตัดมาที่คุกกี้ครับกำลังคุยกับเพื่อนสาวอยู่เพื่อนก็ถามว่าทำไมต้องเล่นตัวกับแมจิกด้วยแต่เธอก็บอกว่าไม่ได้เล่นนะไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรนี่ดูพฤติกรรมแมจิกก็รู้แล้วว่ารักเธอหัวปักหัวปั๊มผู้ชายคนนี้อยู่ในกำมือของเธอทั้งสองก็ไปหาแมจิกที่โรงแรมที่ทีมเข้าพักครับซึ่งพวกเธอก็ได้เห็นว่าแมจิกเนี่ยเป็นคนดังอย่างเต็มตัวเขาถูกรายล้อมไปด้วยแฟนคลับมากมายที่มาขอลายเซ็นเขาแต่พอแมจิกเหลือบมาเห็นคุกกี้เขาก็รีบเข้ามาทักทายทันที แมจิกกอดคุกกี้แน่นเลยแล้วก็คุยอัปเดตกันอยู่ๆดร.เดย์ก็เข้ามาขัดจังหวะเขาบอกว่าทุกคนไว้เจอกันวันหลังนะเพราะตอนนี้แมจิกต้องเดินทางไปเซ็นสัญญากับรถยนต์บิวอิกที่ดึงแมจิกมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เจอรี่เวสกับพอลเวสเฮดเนี่ยก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันครับ เวสเฮดอยู่ๆก็บอกเจอรี่เวสว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เวสฟังแล้วก็งงๆครับเหมือนจะไม่เชื่อ แต่แพทไรลี่ก็เดินมาที่โต๊ะพอดีเจอรี่เวสก็เลยเดินออกไป ไรลี่บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกลัวหรอกดีทรอยต์มันทีมขนมชนะได้อยู่แล้วแต่พอเล่นจริงก็เอาอีกแล้วครับ lakers นี่เล่นตลกเลยแล้วก็แพ้ไปในที่สุดพอเวสเฮดเครียดจัดแพทไรลี่เลยเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ยอย่าคิดมากดิมันแค่เกมเกมเดียวมองไปข้างหน้าดีกว่าแต่เวสเฮดไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยความมั่นใจที่มีน้อยอยู่แล้วตอนนี้แทบหาไม่เจอแล้วไรลี่ก็เลยชวนเวสเฮดครับให้มาดื่มเบียร์สั่งเดลิเวอรี่เข้ามากินข้าวกันในวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันหยุดของทั้งทีมและทั้งคู่ก็จะมาวางแผนเกมกับบอสตันด้วยกันเวสเฮดก็ตอบตกลงครับในวันคริสต์มาสนั่นเองเนี่ยผู้เล่นของ lakers ก็นัดมากินข้าวกันที่บ้านของแมจิกจอห์นสันครับพ่อของแมจิกก็เตือนลูกชายว่าเฮ้ยดีลกับรถยนต์ยี่ห้อบิวอิกเนี่ยอย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญานะได้ข่าวว่าหลังๆมานี้เนี่ยคุณภาพรถยนต์ห่วยลงไปเยอะเลยแต่แมจิกก็บอกว่าไม่ทันแล้วเขาให้ดร.เดย์จัดการไปหมดแล้วเห็นได้ชัดเลยครับว่าแมจิกเนี่ยเริ่มไว้ใจให้ดร.เดย์เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแบบเต็มตัวแล้วซึ่งแต่ก่อนคนที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพ่อของเขานั่นเองพ่อของแมจิกเห็นว่าทั้งคู่สนิทสนมกันก็ดูเหมือนจะไม่สบายใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาเหลือบไปเห็นคารีมอับดูลจาบาพอดีแล้วก็เลยเดินเข้าไปนั่งคุยด้วยครับทั้งคู่ก็คุยกันถึงแมจิกครับคารีมถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมจิกเป็นคนที่ยิ้มร่าเริงแบบนี้จริงๆหรือเปล่าคุณพ่อก็บอกว่าโอ้ยเป็นตั้งแต่เกิดแล้วนี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของเขาคุยไปคุยมาก็เริ่มเข้าเรื่องการเมืองครับพ่อของแมจิกบอกว่าพื้นเพของตัวเขาเลยเนี่ยมาจากฟลอริดามีชีวิตยากลำบาก แต่ก่อนเห็นคนดำถูกจับแขวนคอเกือบทุกสัปดาห์ หรือก็คือเขาผ่านยุคสมัยที่การเหยียดผิวรุนแรงสุดๆมาแล้ว เขาเข้าใจว่าสังคมอเมริกันและการเหยียดผิวที่แท้จริงมันเป็นยังไง แต่แมจิกเนี่ยเกิดมาที่หลัง เขาไม่ต้องเจอกับอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็มองว่าลูกเขาโชคดีมาก คารีมก็บอกว่าโอเค เขาจะดูแลแมจิกให้เอง ถ้าออกนอกลู่นอกทางเดี๋ยวบ้องกะโหลกให้ คุณพ่อเขาบอกตามสบายเลยและฝากด้วย พอดีหลังๆเนี่ยรู้สึกมีคนมาเกาะลูกเขากินเยอะซะด้วย แล้วก็มองไปที่ดรเดย์กับแมจิกครับ ในคืนนั้นเองเนี่ยเอลจินเบเลอร์ครับเขาตั้งใจจะโทรหาเจอรี่เวสต์เพื่อตกลงวันที่เขาจะให้เขามาเริ่มงานเซ็นสัญญาสักที แต่โอเปอเรเตอร์ครับก็ดันส่งสายผิดไปเข้าห้องของพอลเวสเฮดและแพทไรลี่แพทไรลี่รับสายครับ แล้วก็เลยสวมรอยบอกโอเปอเรเตอร์ว่าเขาเนี่ยคือเจอรี่เวสต์ส่งสายเข้ามาได้เลย ยังไม่ทันพูดฮัลโหลครับเอลจินเบเลอร์ก็บอกเลยว่า เฮ้ย ที่นัดกับดรบัสไว้เนี่ย ขอเลื่อนก่อนนะ ไปไม่ทัน เดี๋ยวจะบินไปหาที่บอสตันเลย แพทไรลี่ได้ยินแล้วก็แบบชอหอแล้วตกงานเร็วๆนี้แน่นอน และเขาไม่รู้มาก่อน ว่าพอลเวสเฮดเนี่ยกำลังจะตกงาน วางสายเสร็จก็เดินไปคุยกับพอลเวสเฮดครับว่าเฮ้ยคุณรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า ว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นเวสเฮดก็บอกว่าตอนแรกเนี่ย นึกว่าจะมีเวลามากกว่านี้ ไม่นึกว่าทีมบริหารจะให้เวลาแค่จบ road trip นี้ไรลี่ก็หัวร้อนเลยครับ เหมือนมาหลอกกันนี่หว่า นี่กูต้องลาออกจากงานเก่าเพื่อมารับงานนี้เลยนะ เสี่ยงโคตรๆทำกันแบบนี้ได้ยังไง เวสเฮดก็ยอมรับครับว่าเขาตั้งใจไม่บอกประเด็นนี้กับไรลี่ตั้งแต่ตอนแรก แต่เขาต้องการความช่วยเหลือของแพทไรลี่จริงๆ พอเวสเฮดยอมรับว่าเขารับงานนี้คนเดียวไม่ไหว ต้องการให้ไรลี่เข้ามาช่วย ต้องการให้แพทไรลี่เนี่ยเข้ามาเป็นโค้ชของเขาอีกที แพทไรลี่ได้ยินก็บอกว่าได้ มึงอยากให้กูเป็นโค้ชให้ใช่ไหม ก็เลยจับพอลเวสเฮดมาสาดด้วยน้ำเย็นครับ และตะโกนใส่หูพอลเวสเฮดอย่างกับเวสเฮดเนี่ยเป็นลูกทีมของเขา จิตวิญญาณความเป็นโค้ชของแพทไรลี่เนี่ยเริ่มแสดงออกมาให้เห็นกันแล้ว เขาบอกเวสเฮดว่าจำใส่หัวไว้นะ ว่าเส้นทางอาชีพของพวกเรากำลังจะสิ้นสุดถ้าไม่ชนะบอสตัน ตัดมาที่แมจิกจอห์นสันกันบ้างครับที่กำลังจะเดินทางไปบอสตัน ก็มีคุกกี้มาหา ทั้งคู่ก็เหมือนจะคืนดีกันแล้วนะครับ แต่พอคุยกันเสร็จแมจิกกลับเข้ามาในห้องก็เจอรอนด้าครับเพื่อนของคุกกี้เนี่ยเดินออกมาจากห้องน้ำรอนด้าก็ถามครับว่าเมื่อกี้ใครมาแมจิกก็บอกว่าอ๋อเพื่อนร่วมทีมมาหาเนี่ย และทีม lakers ก็เดินทางมาถึงบอสตันครับมาถึงก็เจอกับการต้อนรับอันสุดโหดของแฟนๆเซลติกส์เลย เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า rivalry นี้เนี่ยมันเข้มข้นจริงๆแมจิกก็มาแถลงข่าวก่อนเกมครับแต่การแถลงข่าวครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งอื่นๆ คือเป็นการแถลงข่าวร่วมระหว่างแมจิกและแลร์รี่เบิร์ดคู่อริตั้งแต่สมัยมหาลัยเลย ชัดเจนมากๆครับว่าแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยคนละขั้วกับแมจิกเลยแลร์รี่เบิร์ดจะตอบนักข่าวแบบสั้นๆห้วนๆถามคำตอบคำเหมือนไม่แคร์สื่อเลยสักนิด แต่แมจิกจะตอบด้วยรอยยิ้ม และส่วนมากจะเป็นคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นซูเปอร์สตาร์สุดๆ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขาอยากจะให้ทุกคนรักและชอบเขา แถลงไปแถลงมาอยู่ๆแลร์รี่เบิร์ดก็เหมือนจะขี้เกียจคุยแล้วครับ เขาจึงเอามือไปบังไมค์ไม่ให้เสียงออกมา แล้วบอกกับแมจิกเบาๆว่าเดี๋ยวเจอกันกูซัดมึงแน่ แล้วก็เดินออกไปเลย ในห้องแต่งตัวทีมเยือนที่สนามบอสตันการ์เด้นเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพโทรมสุดๆเลยนะครับ เหมือนแกล้งทีมเยือนยังไงไม่รู้เลยโค้ชพอลเวสเฮดเนี่ยก็สั่งแผนวิธีการรับมือกับแลร์รี่เบิร์ดครับ เขาบอกว่าจะให้ double team ทุกครั้งที่แลร์รี่ได้บอลซึ่งแมจิกไม่เห็นด้วยอย่างแรง เขาอยากป้องกันแลร์รี่เบิร์ดด้วยตัวเองตัวคนเดียว เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าเขาเอาอยู่ พอเวสเฮดก็เถียงว่าเฮ้ยไม่ได้ให้ทำตามแผนที่วางไว้ แต่แมจิกเถียงกลับว่าผมเอาเขาอยู่ไว้โค้ชซึ่งสุดท้ายเวสเฮดก็เงียบไปครับ ถึงเวลาเริ่มเกมก็มีเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยพาดรบัสและบิลชาร์แมนนะครับไปที่ที่เรดอัลเวอร์บักจองไว้ให้ เขาว่ากันว่าเป็นที่กิตติมศักดิ์ปรากฏว่าเป็นที่นั่งโซนไกลจัดเลยครับ น่าจะเป็นโซนที่ตั๋วถูกที่สุดในสนามเลยก็ว่าได้ แต่ดรบัสก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แกก็มองแบนเนอร์แชมป์ในสนามมากมาย ก็รู้สึกถึงความน่าเกรงขาม ยังมีภาพหลอนเลยครับที่เห็นแบนเนอร์ที่เขียนว่าแชมป์ไม่ใช่มึง not you อะครับ พอมองลงไปตรงที่นั่งข้างสนามก็เห็นเรดอัลเวอร์บักใช้กล้องส่องทางไกลมองขึ้นมาและส่งสัญญาณให้ พอเริ่มเกมปุ๊บ lakers ก็รู้ตัวเลยครับว่าพวกเขาควรจะ double team แลร์รี่เบิร์ดแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยของขึ้นสุดๆ dominate เกมและยัง trash talk ใส่แมจิกไม่หยุด จบครึ่งแรกเซลติกก็นำอยู่ครับ เกมเรียกว่าไม่เป็นใจ lakers เท่าไหร่เลย บรรยากาศในสนามก็เจอแฟนๆเซลติกกดดันตลอด ไหนจะกรรมการที่เหมือนจะเป่าเข้าข้างเจ้าบ้านอย่างชัดเจน เจอรี่เวสเนี่ยถึงขนาดไม่กล้าเข้าไปในสนามเลยนะครับ เขามีความหลังกับสนามแห่งนี้ที่เขาแพ้ให้กับเซลติกอยู่ตลอด เขาจึงฟังการบรรยายเกมผ่านวิทยุในรถ limo แทน ระหว่างฟังก็เครียดสุดๆ เหมือนแกเกลียดการแพ้ให้กับเซลติกจริงๆ กลับมาที่เกมครับ จานเนี่ยก็ยังเป่าแบบแปลกๆนะ ผู้เล่นเซลติกสามารถอัดผู้เล่น lakers ได้อย่างเต็มที่ ทีมงาน lakers ก็เริ่มหัวร้อน เริ่มโวยวายกรรมการครับ จบ quarter 3ก็เป็นเซลติกที่ยังนำอยู่ 13 แต้ม พอเวสเฮดเริ่มเครียดแต่ก็ไม่ทำอะไรสักทีครับ แพทไลลี่เลยมากระตุ้น บอกว่าเฮ้ยให้ไปเปลี่ยนตัวได้แล้ว โค้ชก็มองไปที่สเปนเซอร์เฮวูดครับและเรียกชื่อเขานับว่าเป็นเรื่องแปลกใจมากนะครับ เพราะสเปนเซอร์เฮวูดเนี่ยไม่ได้ลงสนามมาหลายเกมแล้ว แต่เวสเฮดให้ลงไปเพราะว่าต้องการที่จะให้เล่นแบบปะทะกลับบ้าง ซึ่งสเปนเซอร์เฮวูดเป็นผู้เล่นที่ถนัดการเล่นแบบ physical อยู่แล้ว ลงมาแกก็จัดหนักเลยครับ set screen อย่างแรงเลยทำให้นอมนิกสันเนี่ยได้ยิงโล่งๆเป็น 2 แต้ม play ต่อมาก็ body check ใส่แลร์รี่เบิร์ดครับ แต่กรรมการเนี่ยไปเป่าฟาวล์แต่แลร์รี่เบิร์ดก็ยังไม่พอใจอยู่ดีปาบอลใส่สเปนเซอร์เฮวูดเกิดการตะลุมบอนกันของทั้งสองฝั่งครับ สุดท้ายกรรมการก็แถม technical foul ให้กับสเปนเซอร์เฮวูดทีม lakers ทั้งทีมก็งงครับ และจะประท้วง แต่พอเวสเฮดไม่กล้า แต่ก็เป็นแพทไลลี่ครับที่ทนไม่ไหวแล้ว เดินมาด่ากรรมการด้วยตัวเองเลย เลยโดน technical ไปด้วยเวสเฮดเนี่ยเห็นผู้ช่วยของตัวเองโดนเป่า tech ก็เลยเริ่มของขึ้นและเริ่มโวยวายบ้างแล้วแพทไลลี่เห็นก็ชอบใจด่ากรรมการต่อครับ ลูกทีมเห็นแบบนี้ก็ชอบใจกันใหญ่ได้ใจกันใหญ่ สุดท้ายกรรมการก็ให้เป็น tech ที่ 2 ไล่แพทไลลี่ออกจากสนามครับเวสเฮดเนี่ยก็เรียกทุกคนเข้ามาสั่งแผนครับ ทุกคนก็ตั้งใจฟังครับว่าโค้ชจะสั่งอะไร สุดท้ายเขาบอกแค่ว่า fuck Boston ผู้เล่นทุกคนก็เอาด้วยครับ ก็พูด fuck Boston fuck Boston และลงไปสู้ต่อ ตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมมาอยู่ในมือ lakers แล้วนะครับ เหลือเวลา 14 วินาทีตามอยู่ 1 แต้ม lakers ได้บอล แมจิกรับบอลมาแล้วมองหาเพื่อน เขาหาคนส่งให้ไม่ได้ แต่เหลือไปเห็นไมเคิลคูเปอร์ที่วิ่ง cut เข้าไปด้านใน แมจิกเลยจ่ายให้ไมเคิลคูเปอร์ยิงลูก floater ลงไป ทำให้ lakers ชนะไปในที่สุด ทุกคนสะใจสุดๆครับ แจ็คแมคเคนนี่ที่ฟังอยู่ทางวิทยุก็รู้สึกโล่งอก เจอรี่เวสก็เช่นกัน สะใจสุดๆ จบเกมแมจิกกับแลร์รี่เบิร์ดก็ไม่เดินไปจับมือกันครับ แมจิกแค่ยิ้มแล้วมองมาที่แลร์รี่เบิร์ด แลร์รี่เบิร์ดหัวร้อนมาก เดินออกจากสนามโดยไม่ให้สัมภาษณ์เลย ดร.บัสกลับมาที่ LA เนี่ยก็มาคุยกับแจ็คแมคคินนี่ที่โรงพยาบาลครับ เขาบอกว่าสรุปคือจะรอให้คุณหายกลับมานะ เพราะถ้าให้เวสเฮดทำทีมทั้งฤดูกาลเนี่ยยังไงคงไม่ถึงแชมป์แน่นอน ซึ่งแจ็คแมคเคนนี่ก็บอกว่าเห็นด้วยครับ